มีไม่ประกวด
แม่ไม่เคยขออะไรมี่เลยนะทำให้แม่กับยายภูมิใจหน่อยได้ไหม
ครอบครัวฉันสืบทอดสายเลือดเทพีสงกรานต์ค่ะ เริ่มจากยายเนี่ย เทพีสงกรานต์ยุคบุกเบิกเลย ยุคนั้นถ้ารู้ว่ามีงานประกวดอยู่ใกล้ๆ คนก็จะแห่ไปดูกันหมดเลยค่ะ ยายเลยภูมิใจมากที่ชนะประกวด เพราะยายเนี่ยมั่นใจสุด ส่วนแม่ก็ชอบขิงยายค่ะ ว่ายุคแม่แข่งกันที่ความสามารถพิเศษ แม่ร้องเพลงเพราะจนชนะประกวดค่ะ แถมยังชนะใจพ่อด้วยนะคะ ที่จริง ฉันก็เข้าใจค่ะ ว่าทำไมแม่กับยายถึงอยากให้ฉันลงประกวด การประกวดเทพีสงกรานต์มันคงเป็นความทรงจำที่สวยงามสำหรับพวกท่านนะคะ แต่ฉันแค่ ไม่อยากยัดตัวเองลงไปในกรอบที่ใครกำหนด ไม่อยากเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่ตัวเองค่ะ ฉันอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าฉันเป็นใคร และนี่คือเทพีสงกรานต์ในแบบของฉันค่ะ เพราะฉันเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใคร มาจากยุคไหน ทุกคนก็สามารถสืบทอดและสานต่อประเพณีสงกรานต์ได้
จะถ่ายแล้วนะ